สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีพิมพ์ใบเสร็จรับเงินย้อนหลังหรือพิมพ์ใบแจ้งหนี้ใบส่งของต่างๆนะครับ ก่อนอื่นก็ให้เราทำการยิงบาร์โค้ดขายสินค้าตามปกติทั่วไปก่อนนะครับ ครับจากนั้นก็ทำการรับชำระเงินตามปกติ ครับจากนั้นก็ให้เราเข้าไปที่เมนูรายงานนะครับ แล้วก็มาที่เมนูรายงานสรุปยอดขายประจำวัน ครับจากนั้นก็เลือกรายการใบเสร็จรับเงินที่ต้องการจะพิมพ์ใบเสร็จย้อนหลังได้เลยนะครับครับถ้าจะพิมพ์ใบเสร็จที่เป็นแบบสลิปก็คลิกปุ่มนี้ได้เลยนะครับ ปุ่มพิมพ์ หรือถ้าจะพิมพ์ใบเสร็จที่เป็นครึ่ง เอ สี่ ก็คลิกที่แฟ้มนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นใบเสร็จรับเงินแบบครึ่ง เอ สี่ นะครับ ถ้าจะเป็นใบเสร็จรับเงินแบบ เอ สี่ เต็มรูปแบบก็คลิกที่แฟ้มนี้ได้ครับ อ่าเนี่ยครับหน้าตาของใบเสร็จรับเงินแบบ เอ สี่ นะครับ หรือถ้าเราต้องการจะพิมพ์ใบแจ้งหนี้นะครับ ก็ให้คลิกที่แฟ้มใบแจ้งหนี้ตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของใบแจ้งหนี้นะครับ นั้นก็คลิกปุ่มพิมพ์ตรงนี้ได้เลย หรือถ้าต้องการจะพิมพ์ใบกำกับภาษีก็แฟ้มนี้ได้ครับ ส่วนแฟ้มนี้ก็จะเป็นใบส่งสินค้าครับก็จะมีแบบฟอร์มใบเสร็จรับเงินต่างๆให้ให้เลือกพิมพ์ออกมาได้ตามต้องการนะครับ ลูกค้าก็ลองลองเข้าไปเล่นๆดูนะครับว่าจะใช้แบบไหน